ตืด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 เดี๋ยวรอโทรศัพท์แป๊บ
วันนี้เลยเฮียมึง พี่ตูนอมรินทร์มึงมีเบอร์ป่ะ
เริ่มยัง
สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ป๊อป
สวัสดีครับตั้ม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ซ่า
ทีมงานนะครับผม
สวัสดีครับ
หักเสลดเลยเอาใหม่
เขาขาดไปแล้วไง คุณผู้ชมครับวันนี้รายการรู้งี้นะครับรู้อะไรไม่สู้
ไปงี้แหละ รู้งี้
รู้งี้ วันนี้นะครับเราอยู่กับหนุ่มนักเช่านะครับผมอะไรวะ
เจ้า
หนุ่ม
นักให้เช่าไหมหนุ่มนักให้เช่า
นักให้เช่านะครับเขาทำธุรกิจนี้มามากกว่า2 ปีแล้วด้วยเอาละครับมาเจอเขาเลยดีกว่าครับน้องน็อตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น็อตครับ
ครับ
มีลูกค้ามาครับผมกันเองครับพี่นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
<laughs>
น็อตครับธุรกิจนี้ทำอะไรยังไงบ้างแนะนำหน่อย
ก็จะเป็นแบบปล่อยเช่ากล้องกับเลนส์ครับไปตามกองถ่าย
ให้บริการอุปกรณ์พร้อมกับคนใช่ปะ
ใช่ครับ
มีคำหนึ่งที่น็อตพูดว่าเราเป็นอะไรวะ field service
ฟิล์มครับ film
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 service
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 ใช่ครับ
แล้วกูฟังอะไร field service
Film service
<laughs>
Film service คืออะไร
เป็นไง
เหมือนกับว่าเราให้เช่าอุปกรณ์ครับที่เกี่ยวกับทางด้านฟิล์มครับแต่ก่อนภาพยนตร์มันถ่ายกับฟิล์มใช่ไหมครับกล้องฟิล์มกล้องอะไรแบบนี้ใช่ก็เลยติดคำว่าฟิล์มมันมากกว่าแล้วอย่างนี้เป็น
อ๋อก็เลยเป็น
film service
film service ไป
แต่จริงๆตอนนี้คือมันไม่มีฟิล์มแล้ว
ก็ยังมีบ้างครับแต่ว่าก็น้อย
อ๋อมีบ้าง ที่มาตั้งโชว์นี่อะไรครับผมมันมีดีไงต้องมาโชว์
อันนี้ อธิบายให้ฟังหน่อยไม่มีความรู้เลยเนี่ยกล้องนี่ใหญ่โตมโหฬารมาก
อันนี้เป็นกล้องกลางๆครับถ่ายพวกซีรีส์อะไรแบบนี้ครับพี่แต่ว่าเลนส์นี้ก็
กลางๆ อ๋อถ่ายพวกซีรีส์
ดีหน่อยอาจจะแบบรับพวกโฆษณาได้อะไร
ทั้งเซตนี้กี่บาท
ประมาณล้านกว่าบาทครับ
ล้านกว่าบาท
คือกล้องกับเลนส์ครับกล้องประมาณ200,000 กว่าบาท200,000กลาง
เดี๋ยวนะกล้องกับเลนส์ตรงไหนกล้องตรงไหนเลนส์วะ
ๆตรงนี้กล้องตรงนี้เลนส์นะตรงนี้เลนส์
ตรงนี้เลนนี่ตรงนี้เลน ตรงนี้เป็นกล้อง
ครับผมนั่นตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นกล้องพี่ก็ไม่มีความรู้เหมือนกัน
ทำไมมันแพงเพราะอะไรอ่ะ
มันดีครับพี่
คือจริงจริงๆแล้วทั้งเซตเนี่ย จริงๆคือ300,000แต่โดนหลอกมาไงไอเนี่ยเขาหาซื้อได้ทั่วไปปะพี่ไปร้านบิ๊กคาเมล่าบอกพี่ผมเอาเซตนี้เซตนึง
700 กว่าบาทก็มีอะพี่
700 กว่าบาท
แก้วน้ำแก้วน้ำต้องสั่งนอกอย่างเดียว
ไม่มันมีร้านทั่วไปปะ อ๋อต้องสั่งนอกอย่างเดียว
คือภาพมันออกมามันจะแตกต่างจากพี่ใช้ iPhone ถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่ต่างมาก
เอาต่างเหรอเฮ้ยพี่ก็
ปกติพี่
พี่ป๊อปกล้าถามมากเลยนะผม
<laughs>
เลนตัวเป็นล้านถามว่าถ่ายกับกล้อง iPhone หรือเปล่า
เฮ้ย คือเดี๋ยวนี้ iPhone มันคุณภาพดีไง
อ๋อมัน HD แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เช่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณวันละ16,000ยังไม่รวมคนครับ
วันละ16,000แล้วคุณเอาของล้านกว่าไปให้เขาใช้
ครับ
ถ้าพังขึ้นมาล่ะ
เราควรเราไปครับควรเรารับผิดชอบครับ
อ๋อเราต้องไปดูแล
อ๋อนะครับตอนนี้เดี๋ยวมีสายเข้าแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม
แท็กซี่
ทำธุรกิจแท็กซี่ด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
เย็ดเคบอกเต้
เดี๋ยว
แล้ว
เป็น
มีเย็ดเคด้วยเดี๋ยวมีอีกสายหนึ่งมีสายหนึ่ง
ขอภาษาแป๊บนึงพี่
ครับผม ฮัลโหลครับ เฮ้ยโทรหากูหน่อยครับ กูเปิดเสียงเองก็ได้เห็นปะเห็นปะ เห็นตามรูปมาแล้วคุณผู้ชมครับเรากลับมาต่อกันที่ประเด็นเรื่องของความคุ้มค่าในการปล่อยเช่าล้านกว่าปล่อยหมื่นกว่าบาท
แก๊ปแท็กซี่
ชาติหน้าตอนบ่ายๆจะได้ทุนคืนไหมครับ
ประมาณ100 คิวครับ
100 คิวเนี่ยประมาณสักกี่เดือนกี่ปีครับผม
ตีไว้สัก2 ปีครับพี่
2 ปีคืนทุน
เพราะงานไม่ได้หนาเหมือนบางเจ้าแต่ว่างานมันก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
อ๋อไปเรื่อยๆ
สมมุติว่าถ้าผมยัง ใช้ไม่หมดใช่ไหมพี่สมมติเอ้ยมันได้มาแค่แบบครึ่งนึงไม่คุ้มขายทิ้งมือสองก็หลุดเหมือนกัน
แต่ทีนี้เนี่ยสภาพการใช้งานมันก็จะเก่าลงไปเรื่อยๆเฮ้ยรับ
อ่ะ มาลูกค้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 า
มันก็
ต่อครับพี่
ใช้ไปมันก็เก่าลงเรื่อยๆ 100 ครั้งนี่มันก็ต้องมีอะไรบ้างมันหลุดออกไปพังออกไปต้องมาซ่อมอีกมันก็เสียเงินดิใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว ครับครับ
ถูกปะ
ฟังที่พูดเนี่ยฟังไหม
เออ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นนะครับ
อ๋อไม่ค่อยเป็นเหรอ
เพราะของวันนี้จะมีพวกกล่องลงพวกนี้ครับพี่
อ๋อ
จะกลับมา maintenance เช็ดอย่างดีดูแล
เช็ดอย่างดีเลย
ดียิ่งกว่าแฟนเลยพี่
อ๋อทุกวันนี้มีแฟนไหมฮะ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีครับพี่
ไม่มี ครับผม
สักพักลงมาวน
อ๋อนี่คือคุยต่อ ได้ฮะเอาที่สบายใจได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
ได้ได้
แฟนผมเคยถามนะพี่ ตอนเพิ่งได้เลนมาใหม่เลย
เดี๋ยวสรุปมีแฟนไหม
มีพี่มี
อ่ะมี
เมื่อกี้ตอแหลทำไมครับผม
ถามว่าระหว่างเลนกับแฟนเลือกใคร
อ่า
ผมตอบเลือกเลนพี่เพราะเลนทำเงินได้แฟนทำเงินไม่ได้
อ๋อ
ไม่ค่อยได้นอนเลยพี่โดนซ้อม
ตัวไหนที่เคยซื้อมาแล้วลงทุนแล้วนั่นเช่าเยอะมากคือทุนตอนนี้กำไรแล้ว
โหพี่ตัวด้านหน้าเลยพี่
ตัวนี้นะ
ใช่ถล่มทลายเลยครับ
ยังไงครับยังไงยังไง
มันคือแท่งเหล็กแท่งนี้
ยังไง
ใช่ครับพี่มันคือด้านล่างเนี่ยพี่
เจ๊ดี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 
อ๋อถือดีๆถือดีๆ
ก็คือมันเป็นกล้องที่แบบว่าต้นทุนไม่สูงแล้วก็คนรู้จักเยอะครับก็เป็นที่นิยมของตลาดแล้ว
อ๋อไอตัวนี้คือ A7S ใช่ไหมที่เขาใช้แบบถ่าย
ใช่ครับ ฮัลโหลครับพี่
โฆษณาถ่ายหนังถ่ายอะไรกัน
ครับผม อยู่บ้านพี่
เยอะแยะไอตัวนี้บอกว่าคืนทุนแล้ว ตัวนี้กี่บาททั้งเซตนี้
ใช่ครับ
มันก็มีแค่กล้องเดียวนี่หว่า
นี้ประมาณ กล้องอย่างเดียวประมาณแสนกว่าพี่
แสนกว่าบาท
ใช่แต่ว่าถ้าหมดเนี่ยก็ประมาณ130,000 140,000 พี่
มันเล็กเหมือนฟูจิที่ผู้หญิงเอาไว้ถ่ายเล่นกันเลยนะแต่คุณภาพมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ มันสุดติ่งจริงๆพี่
สุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวเลยเช่ากี่บาทตัวนี้
อันนี้อยู่ประมาณวันละ9,000พี่
ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
ประมาณ 3-4 ล้านครับ
เดา
3-4 ล้านเอาตอนแรกนึกว่าประมาณสัก10-20 ล้านไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
อ๋อประมาณ 3-4 ล้าน
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
เราเอาเงินมาจากไหน
ก็เสกเองบ้างแล้วก็ขอพ่อขอแม่
เสกเองได้นี่คืออะไรครับผม
ก็ปล่อยเช่าไปเรื่อยๆครับ
เอาตัวนี้
ตัวนี้ครับเอาตัวเนี้ย
แล้วก็ไปปล่อยเช่าเก็บดอกเก็บไปเรื่อยๆเก็บเรื่อยได้ตัวนี้
เอาตัวเนี้ย ใช่เสกตัวนี้มา
จุดเริ่มต้นทำไมถึงมาทำธุรกิจนี้
โหพี่มันเกิดจากความขี้เกียจล้วนๆเลยพี่เวลาอยู่ที่โรงเรียนอะแล้วมันจะมีกิจกรรมอะพี่แล้วแม่งมานั่งยังไม่ตูดอะดูอะไรก็ไม่รู้อะพี่
เออ เออ เออเออเออ
แล้วผมหันไปหันมาปุ๊บแวบเห็นช่างภาพพี่โอ้โหแม่งมันสบายอะพี่มันไม่ต้องมานั่งเมื่อยตูดเหมือนเราอะ
อ๋อ หันไปเห็นแล้วคิดว่าเขาสบาย
ใช่พี่แล้วมันไปยืนหน้าเวทีว่างๆมันไปนั่งคุย
แล้วจะมาตะโกนคุยกับกูทำไมเนี่ย แล้วจุดแล้วมันเริ่มยังไง
ตีเนียนเลยพี่น้องอยากถ่ายรูปสกิดอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูป
สกิอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อยาก
นั่นคือ
สกิ
ถ่ายรูป
ชั้นไหนชั้นไหน
เริ่มเลยคือประมาณม
โอ้
เดี๋ยวนี้ม.2
.2
เลยเหรอ
ใช่ครับ
ข้างหน้ามีใครต้องการความช่วยเหลือจากนอนไหมหน่วยเมียนะ
มีไหมฮะ ลองดู
ให้พี่เอาเข้ามาไหมหรือยังไง
ตั้งแต่เราถ่ายมานะไม่เคยมีที่ไหนวุ่นวายขนาดนี้มาก่อนเลยครับผมเอาทีนี้หลังจากวันนั้นเป็นช่างภาพแล้วพลิกตัวเองมาเป็นผู้ให้เช่า
ใช่ครับก็คือโรงเรียนมีแบบส่งประกวดสารคดีสั้นผมก็ลองมาถ่ายวิดีโอดูเฮ้ยตกลงว่าชอบมากชอบแบบภาพนิ่งแต่ก่อนหลอกแม่
เฮ้ยมันสนุกเว้ย
แล้วก็ติดแม่เนี่ยคนนู้นเขาก็มีดีนะมันถ่ายสวยนะอะไรแบบเนี้ย
อันนี้เนียนนะ
เนี่ย มันมีรายการกบจูเนียร์
อ่า
ก็ไปลองไปสมัครดูก็ไปมาก็เนี่ยนะแม่กล้องตัวนี้ไม่สวยสงสัยคงแพ้แหละอะไรแบบเนี้ยก็ไถไปเรื่อย
ทุกวันนี้คุณแม่รู้ความจริงยัง
ๆน่าจะรู้แล้ว
รู้จักรายการนี้นะครับผมแม่สบายใจแล้วนี่แบบเห็นเราทำธุรกิจอย่างนี้
เออใช่ไหมมาถึง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้
จากร้ายเป็นดีเพราะตอนแรกปุ๊บปีแรกปุ๊บ
ยอมรับตัวเองด้วยว่าร้ายนะครับผม
ปีแรกปุ๊บได้ถ่ายภาพยอดเยี่ยม
อื
อ๋
ม
ปีที่ 2พัฒนามี
อ
dolly มี jib ก็ up ขึ้นก็แบบเฮ้ยนี่ไงแม่เห็นไหมมันดีขึ้นนะ ปีที่3ตอนม.6 ซื้อโดรนเลย
มันค่อยๆขยับเนาะแต่เพราะว่าการขยับนั้นมันมีการพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือไป
ใช่ครับ
คือ
ด้วยไง
เราก็พิสูจน์ด้วย
แต่มันโชคดีตรงที่ว่าตอนนั้นโดรนอ่ะมันยังไม่นิยมแล้วผมกลายเป็นเจ้า
ใช่
เจ้าแรก
แรกๆที่มี
อ๋อ
ๆที่ออฟฟิศของน็อตมีโดรนกี่ตัว
4-5 ตัวครับ
4-5 ตัวเห็นบอก
แน่นไหมคิวแน่น
คิวก็โล่ง
นี่ครับผมเนี่ยที่กองอยู่ตรงนี้โดนนั่นเลยเห็นบอกว่า
เต็มแล้วหลัง
<laughs> ส่วนใหญ่
เคยบินแล้วตกด้วยไอ้เต้สุดตีนทำยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ใช่ครับ <laughs> แล้วถ่ายรายการครับก็มีผิดพลาดนิดหน่อยครับคือแบบถ่ายไปใบพัดดับ
อ๋อใบพัดมันดับไม่เกี่ยวกับเต้สุดตีน
ก็มีส่วนบ้างครับเรื่องการ
กระโยนให้แม่นะ
maintenance นะครับพี่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากก็ซ่อมได้ก็ไม่ได้มีปัญหา
เอาเป็นคะแนน อ๋อซ่อมได้
กลับมาที่ธุรกิจทุกวันนี้ได้ทุนคืนหมดยัง
ถ้าเป็นกล้องของเล็กๆอ่ะจะหลุดเร็วของใหญ่ๆก็จะนานหน่อย
ถามถึง income ดีกว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยต่ำๆเนี่ยต้องได้เท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้
ถ้าต่ำกว่า6มันก็ยากเลย
เดือนหนึ่งถ้าต่ำกว่า 60,000 คือยากเคย peak สุดคร่าวๆประมาณ
เออโอ้จังหวะดียังเลยเดือนนี้ดียังเลย
300,000ครับ 300,000 นี่คือจ็อบเดียว
ว้าว
จ็อบเดียว
ใช่ครับ
เขาบอกเดือนนึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
ใช่พี่
แล้วเราจับจังหวะวิธีการได้มาซึ่งงานนี้ได้ไหมหรือว่ามันแล้วแต่จังหวะ
เป็น
เข้ามาเอง
จริงๆเลยพูดไม่ได้
ผู้ใหญ่ใจดีมากกว่าพี่ก็เขาก็ให้โอกาสได้ ลองทำไหมอะไรเงี้ย
หลังจากแค่โอกาสครั้งเดียวครั้งนั้นแหละ
ก็ไม่มาอีกเลย
ก็ไม่ไหวเลย
ก็มาเลย
ไอ้รอบนั้นแหละครับที่ไอ้เต้สุดตีนทำโดนล่มนะครับผม
ทุกวันนี้50,000 50,000
<laughs> ก็มาเรื่อยๆครับผู้ใหญ่เขาใจดีพี่เขา
เออ
เห็นบอก
ให้โอกาสเด็กๆพี่
ถ้างั้นใครที่อยากจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีติดต่อน้องได้ที่เบอร์
อืม
ด้านล่างเลยครับพี่
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวแล้วคุยมาตั้งนานเราเรียกนอนเนี่ยที่นี่มีชื่อออฟฟิศชื่ออะไรไหม
ครับผม จดทะเบียนอยู่ครับพี่จดทะเบียนบริษัทแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมคิดไว้ว่าบริษัทฝูงบินเล็กครับเพราะเริ่ม
บินเล็กแล้วแต่ว่าไม่ได้หวังว่าวันหนึ่งเราจะต้องโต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 ขึ้นมาเรื่อยๆหวังไหม
คือแบบก็หวังพี่แต่ว่าไม่ได้หวังว่าแบบจะไปแทรกใครจะแบบไปล้มครูไปล้มเจ้าที่ทำอยู่แล้วพี่แต่ว่าเราค่อยๆแบบ
หวัง ค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆ
อยู่ด้วยกันนะพี่อยู่ร่วมกันมากกว่าไม่ได้ไปตัดราคาใครอะไรแบบนี้พี่
มีคนไม่เชื่อไหมว่าเฮ้ยเราอายุเท่านี้แต่เราเฮ้ยเรามี ของเช่าเยอะขนาดนี้เลย
มีพี่มีเป็นงานแรกของผมเลยที่ผมไปบินโดรนลำใหญ่พี่เป็นงานของต่างประเทศพี่เป็นโซนี่ของยุโรปพี่เป็น
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อพี่เคยเห็นผลงาน
โฆษณาเขา ครับพี่
ไอ้เต้สุดตีนแชร์อยู่
ใช่ ก็เสร็จทีเนี้ยผู้
เฮ้ยนี่มันระดับโลกนะ
กำกับก็ถามว่าเฮ้ยมึงเอาเด็กประถมมาบินเหรอ แต่ว่าทำงานกับพวกเขาก็คือดีก็คือมีหนึ่งคือที่ไทยทำคือมีคนดันพี่ สองก็คือเราก็มีพื้นฐานอยู่บ้างสามเราก็ทำอย่างที่เขาบอกได้แค่นั้นพี่ว่าทำงานกับฝรั่งอ่ะเขาแบบเฮ้ยยูทำได้ไหมถ้ายูทำได้โอเคยูทำแบบนี้ครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยว งั้นเราไปดูผลงานนี้กันครับ
เออไปดูหน่อย
I'm a flame, you're the fire, I'm the dark in need of light.
โหมันบินเข้าไปในพลุเลยเหรอ
ครับพี่
โอ้โห
เกร เรียกว่าเป็นงานแจ้งเกิด
ใช่ครับเป็นการแจ้งเกิดผม
แล้วบอกว่าเขาดูถูกเราว่าเฮ้ยมันอายุเด็กประถมเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้21ครับ
21ก็ยังเป็นเด็กประถมอยู่
นี่ยังเรียนไม่จบหรือเปล่า
อยู่ปี 2 ขึ้นปี 3พี่
ไม่เรียนแล้วนะครับ นี่บอกไม่ค่อยไปเรียนเลย
โอ้พี่ผมตั้งใจเรียนมากเลยพี่แต่ว่าไม่ได้จริงๆติดงาน
ไม่ได้จริง
ไอ้ช่วย
ไอเต้ไม่ได้
จะเรียนไม่เรียน
เรียนพี่ความหวังครอบครัวพี่
เรียนนะ โอเค
สาระนะเห็นอย่างนี้นะเห็นสาระอย่างนี้นะงั้นต้องขยี้ช่วงสาระถ้าเกิดน้องๆอยาก
สาระ ทำธุรกิจนี้
ทำธุรกิจทำธุรกิจนี้ด้วยเหรอ ทำธุรกิจนี้เฮ้ย
เอา
ผมว่ามันอะไรก็ได้นะพี่อะไรก็ได้
แล้วแต่
ถ้าเราชอบอะไรเราต้องศึกษาเราพี่แล้วเวลาใครมาตอบคำถามเราจะตอบได้หมดพี่มันเกิดจากความชอบทั้งนั้นไม่ใช่ว่าขี้หมูขี้หมามาเฮ้ยกูทำแล้วรวย ไม่มีทางพี่ไม่ได้เกิด
อยู่ดีๆ gujaruay gujaruay ไม่ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้
มันต้องมีต้นเหตุของการรวย
ใช่พี่ก่อนจะรวยมาก็ต้องแบบมันต้องแลกข้าววิชามาก่อนพี่ เหมือนบางคนทำหนังแล้วรวยเห็นทำหนังก็เจ๊งก็เยอะแยะไปนะพี่
มีไหมมาแบบคิดว่าเฮ้ยปล่อยเช่าเสือนอนกินบี้ราคากดราคาเลยเห็นเด็กๆด้วย
โอ้โหพี่มีพี่มีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะรู้เรทปกติกันอยู่แล้วว่า
มีไหมมีไหม มีราคาตลาด
เลททั่วไป่
ใช
จุดเด่นของนอตคืออะไร
ผมว่า
ของเดียวกันราคา ทำไมต้องมาที่เรา
ผมเป็นอะไรก็ได้พี่คือ
อะไรก็ได้
ไม่ได้เรื่องมากพี่เอ้ยน้องอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ครับได้ครับผมจะไม่แบบว่าเฮ้ยพี่ต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
อ่าอ่า
คือเราบอกก็ได้ครับไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปบวกราคาทีหลังเราก็ได้เหมือนกันพี่
อ่า อ๋อ
แล้วมึงจะบอกทำไมเรา
คือ
ก็ถึงเวลาคิดตังค์ก็อ๋อพี่ครับอันนี้มันต้องเพิ่มเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
อืมอืม
เขาก็รับได้เพราะขอเพิ่มใช่ไหมพี่แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาคุยว่าเฮ้ยตั้งแรกว่าเฮ้ยพี่อันนี้ต้องบวกนะอันนี้ต้องบวกนะอันนี้ต้องบวกเป็นผมผมไม่เช่าพี่มันเรื่องมากพี่
อ๋อ จริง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 มันดูเรื่องมากน็อตอยากรู้เรื่องหนึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นจะทำธุรกิจนี้ไหม
จะทำไหม
ก็ทำนะพี่
ทำใช่ไหม
เราทำมาเราก็ชอบเราก็ happy อะพี่
เออ
ไอ้พอไม่ทำแล้วมันว่างอะพี่
อ๋อ
ก็ไม่ว่างเราจะรู้ทำอะไรเพราะดูอยู่เรื่องด้านเดียวไม่รู้ที่อะไรทั้งนั้นเลย
อืมอืม
อันนี้ก็คือใช้สิ่งที่ตัวเองสนใจ
ตอนนี้
อืม
ใช่ครับ
เชิญมาเป็นธุรกิจ
อ่า
ใช่ครับ
นะถ้าเกิดว่ามีน้องดูอยู่เรื่องฟิล์มอะไรพวกนี้เด็กรุ่นใหม่ชอบเนาะ
อ่า ชอบมาก
เกิดบางคนบอกไม่อยากอยู่หน้ากล้องไม่อยากเป็นดาราไม่อยากเป็นผู้กำกับอยากมาเช่าแบบพี่นอตบ้าง
อืม อย่าปล่อยเช่า
สัก3อย่างพี่นอตบอกน้องๆหน่อย
อย่างแรกคือกล้องครับเลนส์แล้วก็ขาครับ
ไม่ใช่ครับผม กูว่าแล้วว่าต้องตอบแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคำถามพี่ป๊อปเพราะคำถามพี่ป๊อปครับมันคือ3 สิ่ง
กูจำได้เลย
มันคือหัวใจสำคัญของการที่แบบจะทำธุรกิจนี้
หนึ่ง
หนึ่งคือต้อ
หนึ่งครับผมหนึ่ง
งใจรักก่อนนะพี่
ใจรักครับผม
สองก็คือศึกษาครับมีความพยายามแล้วสามก็คือแบบน้อมน้อมถ่อมตนครับก็คือมีอะไรก็ครับผมครับผมก็ช่วยใครได้ก็ช่วยสักวันหนึ่งเขาก็เป็นลูกค้าเราเองครับ
ศึกษา
เอาเดี๋ยวไม่ใช่กล้องเลนขา
คำถามพี่ป๊อปอีกรอบนึงครับผม
อย่าเลยไอ้ครับ
พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ววันนี้ขอบคุณน้องมากนะครับสำหรับธุรกิจการให้เช่ากล้องและอุปกรณ์ฟิล์มมีเว็บไซต์ไหมเว็บไซต์
มี เว็บไซต์เพจอะไรไหม
โอ้ยยังไม่เสร็จเลยครับพี่
ยังไม่เสร็จ
ครับผม
แฟนเพจ
ยังไม่มีเลย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ
เอาแล้วโทรมาแล้วกันเนาะจะเอาอะไรก็โทรมา
เบอร์
วันนี้ขอบคุณน้อยมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผู้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชม